จำกูได้ปะส้มกุมอีจันเสื้อแดงน่ะส้มนักกาทั้งหลายแหละโดยจฉพาะค้นเสื้อบอกชัดแจนยอะสกรนครว,ว่ายะต้องขามบ้านกูน่ะด้านสอมเก้าแอนน่ะลาส้มไปพังลาดลุมแก้วลูกท่อเคี้ยกับบั้นด้วยบั้นใจซทำส้มไปอยู่ลาดลุมแก้ววะกับกุมอีจันวะ ซุ่มขึ้นป่าใสซุ่มค่อยอ่อนเงินให้ส่คดีสองข้ามหลอกรั้งที่หนึ่งรั้งที่สองพระในจบตัวยืมเซย์กันให้กูตายแล้วกันซุ่มค่อย็ดกกันอีกกูว่่อยากไปข่าคนเพราะว่ามูกูเป็นทหารย่ค่ายประจักษ์แล้วก็ตีพองอยย่ทะก,กรณ์นครไล่หลายจ้ะได้ชัดเจนนะ เราจะเกาแล้วกสุมมือเฮาเลยสางเหนียวนี้หมดเลยเฮ็ดเกิดต่าแลเหตุงานจะอยู่ทีวีซื้อท่องทิ่นจังหวัดอุดรเลยนจบนันทบ,บุรี่ของแค้เดี๋ยวจะแท่เวลาลุมเก้วนะถลับโทรศรัพท์เลยนะเหตุงานอยู่ธนาคารท่อขอ้ววกกาวนะนะบรรจสกลนครเลยสมราหลุมเก้าว้วกูมมีจนันเอาเบอร์ออกมาเลยนี่แกงเขาทอดนะ